พัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วย deming cycle หากเราพบบางอย่างที่มีความรู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ดีอย่างที่เราอยากจะให้เป็น เราคิดว่ามันสามารถทำให้ดีได้กว่านี้ เช่น การพัฒนาทักษะใหม่ที่เราอยากจะทำให้ได้ หรือเราพบปัญหาบางอย่างและอยากแก้ไข ให้ปัญหานั้นหมดไป และไม่อยากให้เกิดขึ้นซ้ำอีกนะครับ เช่น พบปัญหาเครื่องจักรเสียบ่อยซ้ำๆกันในกระบวนการผลิต หรือปัญหาผลิตภัณฑ์ไม่ได้คุณภาพหลุดไปถึงลูกค้า และทำให้เกิดเคลมนะครับ และเราไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงเพื่อที่จะทำการปรับปรุงนะครับ จะทำขั้นตอนใดก่อนหลัง ลองใช้หลักการ deming cycle ในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาปรับปรุงดูนะครับ deming cycle เป็นวิธีการที่ได้รับความนิยมในการนำมาใช้สำหรับการพัฒนาในด้านต่างๆ โดยเริ่มต้นใช้เป็นขั้นตอนในการพัฒนาระบบคุณภาพ และแก้ไขปัญหาในกระบวนการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ โดยเริ่มต้นนั้นเนี่ยจะใช้ในอุตสาหกรรมการผลิตก่อน ซึ่งจะมีระบบการป้อนเข้าหรือ Input เข้ามาในกระบวนการที่เราเรียกว่า process ซึ่งอาจเป็นกระบวนการผลิตนะครับ และได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นผลผลิตหรือ output ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มีการนำหลักการดังกล่าวมาประยุกต์ในภาคธุรกิจต่างๆ และสามารถนำมาใช้ในสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในกรอบแนวคิดที่อยากจะพัฒนาด้านต่างๆ ได้อีกด้วย deming cycle มักนิยมเรียกอีกอย่างด้วยตัวย่อ 4 ตัวนะครับ คือ P D C และ A ซึ่งก็คือขั้นตอน 4 ขั้นตอนตามลำดับนะครับ เริ่มจาก P ย่อมาจาก plan คือการวางแผน ถัดมาคือ D ย่อมาจาก do คือทำหรือปฏิบัติ ถัดมาคือ C ย่อมาจาก check คือตรวจสอบ และสุดท้ายคือ A นะครับ ย่อมาจาก act หรือ action คือการดำเนินอย่างเหมาะสม ขั้นตอน PDCA ได้รับการพัฒนาขึ้นเป็นครั้งแรกโดย Walter Shewhart ซึ่งถือเป็นผู้บุกเบิกการใช้สถิติสำหรับอุตสาหกรรมการผลิต และต่อมา วงจร PDCA ได้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายมากขึ้นนะครับ เมื่อกูรูด้านการพัฒนาบริหารคุณภาพอย่างดร. W. Edward Deming ได้นำมาเผยแพร่ให้เป็นเครื่องมือสำหรับการปรับปรุงในกระบวนการผลิตในระบบอุตสาหกรรม จึงทำให้มีชื่อเรียกกันอย่างแพร่หลายตามชื่อดร. เดมมิงนะครับว่าวงจรเดมมิ่งหรือ deming cycle เรามาดูวิธีการพัฒนาตามหลักวงจรเดมมิ่งทั้ง 4 ขั้นตอนอย่างละเอียดทีละขั้นนะครับ โดยขออ้างอิงตามขั้นตอนที่ใช้ในภาคอุตสาหกรรมและบริการซึ่งเป็นขั้นตอนที่ละเอียดที่สุดนะครับ ขั้นตอนที่ 1 P Plan หรือการวางแผน ในขั้นตอนนี้จะมีขั้นตอนย่อยๆอยู่หลายขั้นตอน และเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด โดยเริ่มต้นจากขั้นตอนกำหนดปัญหา ขั้นตอนแรกนั้นเราจะต้องทำการสำรวจสิ่งที่เราคิดว่าเป็นปัญหาหรืออยากจะปรับปรุง อย่างไรก็ตามเราอาจจะไม่สามารถแก้ทุกๆปัญหาได้พร้อมกันนะครับ จึงจำเป็นต้องคัดเฉพาะปัญหาที่เราคิดว่าสำคัญมาทำการแก้ไขก่อน โดยอาจดูได้จากการลำดับความสำคัญของปัญหาที่พบ ความรุนแรงที่ตัวเราได้รับ หรือแม้แต่ความถี่ที่เกิดปัญหานั้นๆเกิดขึ้น อีกทั้งยังอาจจะดูเจตจำนงของเราเองนะครับ ที่เราอยากจะแก้ไขหรือปรับปรุงในเรื่องนั้นๆ การคัดเลือกปัญหาที่จะนำมาแก้ไขที่ดีควรเก็บข้อมูลร่วมด้วยนะครับ ทั้งนี้เพื่อความแม่นยำในการคัดเลือกปัญหาและอาจจะพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานของเรา เพื่อร่วมในการตัดสินใจด้วยนะครับ ถัดมาคือการสำรวจสภาพปัจจุบัน หลังจากที่มีการคัดเลือกหัวข้อแล้ว เราจะต้องเข้าใจสภาพปัจจุบันของปัญหาด้วย ในขั้นตอนนี้เราจำเป็นต้องเริ่มตรวจสอบและเก็บข้อมูลของสภาพปัญหาปัจจุบันอย่างเป็นระบบ ที่ดีที่สุดคือเก็บเป็นตัวเลข ความถี่ และเพื่อให้ได้ข้อมูลที่แม่นยำ เราต้องใช้หลักการ 3G หรือที่ประกอบด้วยเกมบะ คือสถานที่จริง เมื่อเกิดปัญหาขึ้นเราต้องเข้าไปตรวจดูสถานที่เกิดเหตุจริงด้วยตัวของเราเองนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีคนมาอธิบายหรือรายงานให้เราฟังแล้วก็ตาม เราควรเข้าไปดูเพื่อเห็นกับตาเพื่อเห็นสภาพที่ถูกต้องที่สุดนะครับ G ตัวถัดมาคือเกมบุตสึคือชิ้นงานจริง เราต้องเข้าไปดูชิ้นงานที่เกิดความเสียหายด้วยตาของเราเอง ถึงแม้ว่าเราจะรู้จักปัญหานั้นเป็นอย่างดีก็ตาม เพราะอาการของปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งอาจจะแตกต่างจากที่เราเคยเห็นมาก่อนก็ได้นะครับ G ตัวสุดท้ายคือเกนจิสึ คือข้อเท็จจริง เราต้องเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริง หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง โดยดูข้อมูลรอบด้านที่เกี่ยวข้องอย่างรอบตัวเรา ถึงแม้ว่าเราจะมีคนรวบรวมข้อมูลให้เราบ้างแล้วก็ตามนะครับ เนื่องจากบางครั้งข้อมูลที่ได้มาเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอต่อการวิเคราะห์หาข้อเท็จจริง หรือข้อมูลอาจจะมีความผิดพลาดก็ได้ ในขั้นตอนนี้เราอาจจะต้องสร้างแผนงานในการสำรวจข้อมูลให้รอบด้านขึ้น เราอาจกำหนดปัจจัยที่คิดว่ามีผลนะครับ แล้วทำการเก็บข้อมูลตามปัจจัยที่กำหนดนั้น หัวข้อถัดมาในส่วนของแพลนนะครับ คือตั้งค่าเป้าหมาย เป้าหมายจะต้องถูกสร้างภายใต้พื้นฐานของข้อมูลที่เราเก็บมาจากขั้นตอนข้างต้นนะครับ เป้าหมายที่ดีต้องไม่ง่ายและไม่ยากจนเกินไป สามารถทำให้เป็นจริงได้ต้องกำหนดทั้งปริมาณหรือจำนวนที่อยากจะทำให้ได้ และเวลาที่สามารถทำได้สำเร็จด้วยนะครับ หัวข้อถัดมาในส่วนของแพลนนะครับ คือวิเคราะห์ปัญหาหาสาเหตุ ขั้นตอนนี้คือการยืนยันว่าอะไรคือปัญหาที่แท้จริง เราต้องมุ่งไปในทิศทางใด และเลือกแก้ไขปัญหาใด จึงจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ขั้นตอนนี้มักจะเป็นขั้นตอนที่ยุ่งยากและใช้เวลาค่อนข้างนานที่สุดนะครับ และอาจจะไม่สามารถคิดวิเคราะห์ได้ด้วยตัวเพียงคนเดียว ทางที่ดีที่สุดคือการระดมสมองโดยอาจขอความคิดเห็นจากเพื่อนของคนที่มีประสบการณ์ หรือคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆ แล้วนำมาแชร์ความเห็นด้วยกันนะครับ เราอาจใช้เครื่องมือการวิเคราะห์ปัญหาต่างๆ มาช่วยร่วมด้วยนะครับ เช่น อาจจะใช้หลักการของ Mind Map YY Analysis แผนภูมิก้างปลาหรือ Logic Tree นะครับ สุดท้ายคือเราจะได้แนวทางแก้ไขปัญหาที่เหมาะสมที่สุดในแต่ละเรื่อง แล้วก็หาสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาอันนั้นได้ด้วยนะครับ เมื่อเราหาสาเหตุของปัญหาที่เราคิดว่าสำคัญที่สุดได้แล้วนะครับ เราก็จะพอทราบแล้วว่าเราจะดำเนินการแก้ไขในทิศทางใดนะครับ ก็จะไปเข้าสู่ขั้นตอนถัดไป ขั้นตอนสุดท้ายของแผนคือการกำหนดแผนงานในการแก้ไข อันนี้คือขั้นตอนในการวางแผนที่แท้จริงแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นคือขั้นตอนการเตรียมการสำหรับการวางแผนการแก้ไขนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายในเรื่องของการวางแผน โดยขั้นตอนนี้หากเรามีทีมจะต้องกำหนดแผนงานร่วมกับทีมงานของเราด้วยเสมอ โดยแนวทางในการแก้ไขปัญหาแบ่งออกเป็น 2 แบบนะครับ คือ short term counter measure คือการแก้ไขปัญหาแบบระยะสั้น เป็นวิธีการในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น ซึ่งใช้เวลาในการทำให้สำเร็จไม่นานนัก มีประสิทธิภาพไม่มาก เช่น การใช้คนในการตรวจสอบเพิ่ม การแก้ไขวิธีการตรวจสอบ การลงบันทึกเพิ่มเติม วิธีการดังกล่าวเป็นวิธีการเบื้องต้นนะครับ ที่จะใช้แก้ไขปัญหา ในกรณีที่เราพบว่ามีปัญหาชิ้นงานเสียหลุดไปถึงมือลูกค้า อันนี้คือตัวอย่างนะครับ อีกวิธีการหนึ่งของการแก้ไขปัญหานะครับ คือ long term counter measure คือการแก้ไขปัญหาระยะยาว เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาที่ต้องใช้เวลา ใช้เงินลงทุนค่อนข้างสูง โดยมุ่งเน้นไปที่การกำจัดสาเหตุนั้นๆให้หมดไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ เช่น การนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้ในการป้องกันปัญหา การสร้างระบบการตรวจสอบแบบอัตโนมัติ และใช้ AI ในการตัดสินใจแทนคนนะครับ ก็จะแม่นยำขึ้น การกำหนดแผนงานที่ดีนะครับ ต้องระบุทั้งหัวข้อที่จะปรับปรุง ผลลัพธ์ที่คาดหวังว่าจะได้ อันนี้เป็นคีย์เลยนะครับ ซึ่งต้องกำหนดเป็นตัวชี้วัดแบบตัวเลข ต้องกำหนดผู้รับผิดชอบ โดยต้องระบุเป็นชื่อคนที่ต้องรับผิดชอบจริงๆ ไม่ควรระบุเป็นทีมงาน เพราะอาจเกิดความสับสนในความรับผิดชอบ และติดตามผลได้ยาก และสุดท้ายคือกำหนดเสร็จนะครับ ที่สำคัญนะครับจะต้องแชร์แผนงานนี้ให้กับสมาชิกภายในทีมได้รับทราบ ทุกคนต้องเห็นพ้องกันและทุกคนสามารถเข้ามาตรวจสอบอัปเดตผลการดำเนินงานได้อย่างสะดวกที่สุดนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ใน PDCA ขั้นตอนที่ 2 คือ D หรือ Do ทำการลงมือปฏิบัติ ต้องปฏิบัติตามแผนงานที่วางไว้ ขั้นตอนนี้สิ่งที่สำคัญคือเริ่มลงมือทีละขั้น อย่างค่อยเป็นค่อยไป บางครั้งการลงมือปฏิบัติอาจพบสิ่งที่ไม่คาดฝัน หรืออาจไม่คาดคิดในขั้นตอนการวางแผน หากจำเป็นต้องแก้ไขแผนให้เหมาะสมกับการปฏิบัติจริง ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ต้องแจ้งให้สมาชิกได้รับทราบและปรับแผนร่วมกัน สิ่งที่อาจพบในขั้นตอนนี้ก็คือ แนวทางในการแก้ไขปัญหาใหม่ๆที่ไม่คาดคิดในขั้นตอนการวางแผน ซึ่งเราสามารถนำไปใส่ไว้ในแผนที่ปรับปรุงใหม่ได้นะครับ การลงมือปฏิบัติเหมือนกับการก้าวขึ้นบันไดเมื่อเราวางแผนเปรียบเหมือนเรามองขึ้นไปหาจุดหมาย ซึ่งเห็นปลายทางความสำเร็จได้ แต่เมื่อเราก้าวขึ้นบันไดจริงๆทีละก้าว ซึ่งก็คือขั้นตอนการปฏิบัติเราจะรู้ถึงความชันของบันได เราจะรู้ถึงระยะทางที่ค่อยๆเปลี่ยนไป เปรียบเสมือนเราค่อยๆผ่านอุปสรรคเล็กๆทีละน้อยนะครับ จนประสบความสำเร็จ ขั้นตอนที่ 3 C Check หรือตรวจสอบ ติดตามผลลัพธ์ที่ได้จากการปรับปรุงโดยต้องเป็นข้อมูลที่นำมาตรวจสอบเพื่อพิสูจน์ผลลัพธ์โดยเทียบกับสิ่งที่คาดหวังไว้ในขั้นตอนที่1นะครับ โดยข้อมูลที่นำมาทวนสอบผลลัพธ์ควรเป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลข เพื่อสามารถพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่า ประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังไว้หรือไม่ หากผลลัพธ์ออกมาดีหรือเท่ากับดัชนีที่เราตั้งไว้ แสดงว่าวิธีการที่เราเลือกใช้นั้นถูกต้อง แต่ถ้าตรวจสอบออกมาแล้วปรากฏผลลัพธ์ที่ได้นั้นเนี่ยต่ำกว่าดัชนีที่ตั้งไว้นะครับ ถือเป็นสัญญาณเตือนว่ามีความผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว อาจจะเกิดในขั้นตอนการวางแผนงาน เช่นอาจวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาผิด อาจมีข้อมูลที่ต้องตรวจสอบตกหล่นไป โดยจะต้องนำผลการประเมินในขั้นตอนนี้ไปใช้สรุปผลในขั้นตอนถัดไปนะครับ ขั้นตอนที่ 4 ใน PDCA จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ หรืออาจเป็นขั้นตอนเริ่มต้นเพื่อใช้ในการพิจารณาการเริ่มวงจรเดมมิ่งใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้ คือ A Act หรือ Action การดำเนินการอย่างเหมาะสม ตามผลการตรวจสอบหรือการประเมินในขั้นตอนที่ 3 หากได้ผลลัพธ์ที่ดีและได้ตามเป้าหมาย สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือการทำให้การปรับปรุงและวิธีการนั้นคงอยู่อย่างถาวร โดยการกำหนดเป็นมาตรฐาน ทุกคนสามารถเข้าใจและปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะครับ กรณีที่เป็นมาตรฐานใหม่อาจจะต้องมีขั้นตอนในการอบรมให้กับส่วนที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ หากเป็นการปรับปรุงเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ใหม่ๆจะต้องทำการแก้ไขแมนนวลหรือ drawing ของเครื่องจักรของอุปกรณ์นั้นๆ ในทางตรงกันข้ามนะครับ หากผลลัพธ์ที่ได้ไม่ได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ให้เริ่มขั้นตอนการวางแผนใหม่โดยนำผลลัพธ์ที่ได้สุดท้ายเนี่ยเป็น lesson learn นะครับ เพราะฉะนั้นแม้ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาไม่ตรงตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับ แต่ก็จะเป็นข้อมูลที่ดี อาจจะเป็นข้อมูล input ในการวิเคราะห์ในการวางแผนในขั้นตอนถัดไป อย่างไรก็ตามนะครับ แม้ว่าผลลัพธ์ที่ได้จะตรงเป้าหมายที่วางไว้ และมีการกำหนดเป็นมาตรฐานอย่างเหมาะสมแล้ว นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถทำให้ดีกว่าผลลัพธ์ที่ผ่านมาได้ เพราะอาจจะมีบางกรณีนะครับ เมื่อเวลาเปลี่ยนเงื่อนไขบางอย่างก็เปลี่ยนตาม เช่นอาจมีเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือการเปลี่ยนแปลงขั้นตอนในการทำงานใหม่ๆ สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นโอกาสที่เราจะปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ โดยการหมุนวงจรเดมมิ่งอีกครั้ง เพราะฉะนั้นจากที่กล่าวมานะครับ วงจรเดมมิ่งเนี่ยจะไม่เคยหยุดหมุน ยิ่งหมุนมากเท่าไหร่นะครับ การปรับปรุงก็จะยิ่งมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ ก็คิดว่าเป็นประโยชน์ดีๆนะครับ ลองใช้ PDCA ในการปรับปรุงในครั้งถัดไปนะครับ